ที่สบ้านตป่ทางตะลางจะีด้านซ้ายของขบวนรถเกิดรถไดตลางขับข้ามาวนรถและเกิดเกสของตละท้า้นเลียวซายอขึ่นหรืองจากขรถด้วยค่ะขบวนรถเกเาที่สีบ้านโป่งทางตลางที่เห็นนี้เป็นขบวนรถธรรมดาบวนที่สองข้ามสองต้นทางองรถที่ะติดงสถนีรถไฟขที่บ้านตป่ลอ ได้หยิกส่งผู้โดยสารที่สถานีสุขรัณหนองปลาดุกส,ส,สถานีชองบานตาสถานีชมบดือเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านปโป่งมีงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารท่านที่ใช้บริการของการรถ,ถไฟก,ก,การเดนทาง ขอให้ผู้โดยสารที่ข่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหอังเป็นอ่างิว่ว่าในการเดินทางครั้งต่อไปาการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านดีขอขอบคุณค่ะ